เดินตาม ไป เธอน่ารักเธอรู้เต็มอก โกหกหน้าตาย สวัสดีค่ะ สวัสดี FC คุยเรื่องดาวเข้าเรื่องดวงชาวราศีมีนและชาวราศีธนูนะคะ เปิดมาด้วยเพลงโกหกหน้าตายของคุณเท่อุเทนพรหมินทร์นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเดือนเมษา ต่อไปถึงพฤษภาจนถึงสิ้นเดือนเลย ดาวพุธ ได้ตำแหน่งมน พักเสียหาย แล้วยังโคจรมาอยู่กับดาวคู่ศัตรูคือดาวราหูอีกด้วย ดังนั้นเราจะเห็นว่าในกระแสสังคมในกระแสโซเชียลมีแต่เรื่องโกหกตลอดเวลาเลย เชื่อไม่ได้ เชื่อไม่ได้เลย ไว้ใจอะไรใครไม่ได้เลย มาเลย ชาวราศีมีนในเดือนพฤษภาคมมีอะไรเกิดขึ้นกับเขาบ้างนะคะ ดาว อาทิตย์ เป็นสามแก่ลัคนา นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณแบบโอ้โห ต้องระวังเพื่อนฝูงหักหลังทรยศนะ มันประกอบกันกับที่ดาวพุธเดินไม่ปกติด้วย มันทำให้ยิ่งใครถ้ามีดาวพุธในราศี มีนเสียนะโอ้ไปกันใหญ่ไปกันใหญ่เลย คุณอาจจะโดนดิสเครดิตด้วยซ้ำนะคะ ดาวพฤหัสซึ่งประจำตัวที่เป็นเกษตรในตนุลักษ์มาจากภพกรรมะนะคะหน้าที่การงานดีดีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง มาต่อลมหายใจให้กับชาวราศีมีนได้ไปต่อแบบเส้นยาแดงผ่าแปดทีเดียวทำไมถึงพูดอย่างนี้ เพราะว่าถึงแม้ว่าดาวพฤหัสจะย้ายเข้ามาแล้วแต่ตำแหน่งดาวเขายังไม่เสถียรนะยังไม่แข็งแรงพอต้องรอไปอีกสักนิดหนึ่งการงานระวังถูกเพื่อนหักหลัง ด้วยตำแหน่งดาวอาทิตย์ที่เราบอกนะที่จะเกิดขึ้นนะ แล้ว คุณจะมีศัตรูขัดขวาง คุณต้องผจญภัย คุณอาจจะมีงานใหญ่เข้ามาให้ได้ทำอาจมีภาระ คุณต้อง ใช้การซิกแซกให้เป็นประโยชน์ หรืออาจจะเกิดการซิกแซกกับงานของคุณจนทำให้คุณเสียหาย ระวังเป็นปากเสียงกับผู้ใหญ่ หรือผู้มีอิทธิพลหรือเจ้าหนี้ ดังนั้นคุณต้องพูดจาดีๆกับเจ้าหนี้ ถ้าพูดไม่ดีเขายึดทรัพย์คุณเลยนะ แล้วเขาก็จะไม่ปราณีปราศัยคุณเลย นะคะ เพราะว่าดาวพุธมันไม่ดี ดาวเรื่องการเจรจาเรื่องการอะไรไม่ดี อย่าไปแข็งข้อ นะ เพราะยังไงก็ตาม ดาวเรายังไม่แข็งแรงพอ การเงินคุณจะหมุนเงินแบบสุดเหวี่ยง เคลี้ยงประตูเลยล่ะแค่เรียกได้มาใช้ออกได้ไม่ทันใช้นะ หรือ ไม่หยุดนิ่ง การเงินไม่มีหยุดนิ่ง แต่ก็ คุณก็จะเป็นช่วงที่คุณจะสร้าง เครดิต สร้างหนี้สร้างโอกาสใช้หนี้ให้หมดได้ คุณต้องไม่โลภมาก คุณต้องไม่โลภมากจำไว้แล้วคนราศีมีนถ้าคิดโลภมากไม่ได้ เพราะคุณเป็นดาวพฤหัสคุณต้องคิดดีทำดี เจ้าหนี้จะยกหนี้ให้คุณได้เลย ถ้าสมมุติว่าจังหวะเขาเห็นความตั้งใจ เห็นเจตนาดีกับคุณ หรืออาจจะยกเรื่องดอกเบี้ยให้คุณ หรือลดเงินให้คุณก็ได้ อันเนี้ย ขึ้นอยู่กับคำพูดคำจาของคุณ คุณอย่าเวอร์ คุณอย่าโม้ คุณอย่าพูดอะไรในสิ่งที่คุณทำไม่ได้ มันจะทำให้คุณเสียเครดิต แล้วเขาจะรู้สึกว่าคุณไม่มีความจริงใจ เขาก็จะไม่ อนาทรร้อนใจอะไรให้คุณนะคะ เขาเรียกอะไร ขีดเส้นใต้ไว้เรื่องหนึ่งคือ คุณจะต้องมีค่าใช้จ่ายรออยู่หน้าประตูบ้าน เคาะก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูออกมาเจอเจ้าหนี้กันแบบพันละวันเลยล่ะ นะ แต่ต้องสู้นะ ถ้าสู้แล้วผ่านไปได้ เพราะต้องเชื่อมั่นในตำแหน่งดาวของเราที่กำลังจะดีมากๆนะ ความรักคู่ครองจะส่งเสริมช่วยเหลือท่านได้ เนี่ยชาวราศีมีนยังโชคดี ดาวคู่ครองของคุณน่ะ นะ จะมาช่วยพยุงให้คุณผ่านพ้นวิกฤตอันนี้ไปได้ แล้วก็ต้องระวังการพูดจากับคำพูด กับคู่ครองของคุณ คุณต้องพูดเขาดีๆ เพราะคุณต้องพึ่งเขา แล้วเวลาคุณพูดกับเขาดีๆ คือทุกอย่างอะทุกอย่างมันเขาเรียกอะไร มันเป็น เหมือนเรื่องฮวงจุ้ยอะฮวงจุ้ยในใจฮวงจุ้ยในตัว คุณพูดจากันดีๆ คุณจะมีสติ มีสมาธิ มีสมอง ฮวงจุ้ยทั้งสองคนจะบวกพลังกัน ผนึกพลังกัน แล้วทำให้มีโชคลาภเข้ามานะคะ อันนี้ต้องพึงระวังไว้นะ ชาวราศีมีนเนี่ย โดยเฉพาะราศีมีนที่มีดาวพุธสถิตอยู่ในลัคนาด้วยนะ เพราะพุธที่อยู่ในราศีมีนเนี่ยได้ตำแหน่งนิจเป็นตำแหน่งเสียหายนะคะ ต้องระวังสุขภาพต้องระวังเจ็บตา หาแว่นตามาใส่แก้เคล็ดนะคะทำบุญด้วยการ บริจาคยารักษาโรคให้กับ คนยากจน คนแก่คนเฒ่าหรือถวายพระก็ได้นะคะ โชคลาภคุณมีโอกาสฟลุกๆในวันที่ 16 พฤษภาคมด้วยนะคะ มันดาวมันชัดเจนอยู่นะ คุณจะได้ลาภจากญาติพี่น้องนะคะ มีโชคแบบการเป็นหนี้นะ ในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 นะ ถ้าสมมติจะไปกู้หนี้ยืมสินใครหรือจะไปเจรจาเรื่องหนี้ทำได้ทำไปเลย แต่คุณต้องเหนื่อยเจรจาสักหน่อยนะคือพูดเยอะหน่อย พูดนานหน่อย พูดต้องชักแม่น้ำทั้ง 5 ทั้ง 8 ทั้ง 7 มา เพราะอะไร เพราะว่ามันมีสุริยุปราคา ในวันที่ 30 และวันที่ 1 พฤษภาคมใช่ไหมคะ คุณก็อาจจะมีเรื่องขัดแย้ง กับคู่หุ้นส่วนคู่รักแม้กระทั่งครอบครัวก็ตามนะคะ วันที่ 1 ปล่อยผ่านไปก่อนอย่าเพิ่งคุยสัญญาอะไร แล้วถ้าจะคุยก็ให้คุยก่อนวันที่ 16 นะคะ หลังวันที่ 16 ไปแล้วเนี่ย ดาวพุธมันจะแบบ เสียหายแข็งแรง นะคะ มันพอมันเสียหายแข็งแรงแล้วคนช่วยตัวช่วยมันจะเหลือน้อยมันจะไม่ดี พอมันไม่ดีปุ๊บเนี่ยมันทำให้เรา คิดอะไรไม่ออก คิดอะไรไม่ออกแล้วดาวการเงินของคุณนะคะ อยู่ในตำแหน่งที่ดี ดีหรือไม่ยังอยู่ในตำแหน่งภพวินาศกระดุมพระวินาศก็คือได้เงิน มาจาก เรื่องที่เสียหายนะคะ ได้เงินมาจากการจบสิ้น ได้เงินมรดกก็ได้ ได้เงินมาจากการต้องไปเป็นหนี้เข้ามานะ อะไรแบบเนี้ย อันเนี้ยคือชาวราศีมีนเนี่ย ดวงดีแล้วนะแต่ยังน่าเห็นใจว่า ระบบ การเงินอ่ะมันยังไม่เสถียรด้วยดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวประจำตัวของตัวเองเนี่ย ยังไม่แข็งแรงพอยังไม่แข็งแรงพอนะ ช่วงนี้ ต้องหยุดคุยวอโอ้อวดเด็ดขาด นะคะ ต้องทำตัวให้นอบน้อมถ่อมตนให้คนรักคนเมตตา นะคะ สิ่งเหล่านี้จะช่วยทำให้คุณ ผ่านพ้นวิกฤตการเงินไปได้ นะคะขอบคุณนะคะชาวราศีมีนที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ฝากแชร์ด้วยนะคะเพื่อเขาเรียกอะไรเป็นกำลังใจให้กับพี่ทำคลิปดีๆมาให้ ตามด้วยชาวราศีธนูเลยนะเพราะว่าธนูกับราศีมีนเนี่ยเขาจะเป็นราศีที่มีดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือน ทั้งคู่เลยสวัสดีชาวราศีธนูอย่างเป็นทางการในฤดูร้อนนี้นะคะ เดือนนี้ชาวราศีธนูตกภพอาริอาริแปลว่าอุปสรรคเป็นหนี้สร้างหนี้นะคะความเข้มแข็งความมั่นคงเพราะว่าดาวคุณได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ ดาวพฤหัสอยู่ในภพพันธุมาจากตนุลักษณ์คุณอาจจะมีการได้การจัดการเรื่องการงานทรัพย์สินเกี่ยวกับมรดกบ้านที่ดินนะคะอย่าตกปากรับคำใครถ้าไม่มั่นใจและอย่าเชื่อลมปากของใครด้วยไม่ประมาท ใดๆทั้งสิ้นเนื่องจากดาวพุธ เดินไม่ปกติทั้งเดือนพฤษภาคมเลย แล้วยิ่ง พุธเนี่ย เป็นดาวคู่ปัตตานีของคุณอยู่ด้วยก็คือดาวคู่เสีย คู่ครองคุณจะมีปัญหานำเรื่องเดือดร้อนมาให้จากคำพูดจากคำมั่นสัญญาจากอะไรต่างๆดังนั้นคุณต้องระวังการงานชาวราศีธนูเป็นช่วงขยันแบบไม่มีแบบแผน คือ ไม่เป็นเรื่องอ่ะ <laughs> ต้องพูดคำนี้ขอโทษนะ เขาเรียกคุณจะได้เป็นใหญ่เป็นโตได้ยศได้ตำแหน่งผู้ใหญ่เมตตาให้คุณมีโชคนะคะแต่ต้องหลัง15พฤษภาคมไปแล้วนะคุณยังอาจมีปัญหากับผู้ใหญ่ได้ด้วยเหมือนกัน เพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างที่พูดไงว่าดาว คู่สัญญาคู่ครองคู่ อุปถัมภ์ต่างๆเนี่ยเดินไม่ปกตินั่นก็คือดาวพุธนะคะ การเงินจะเป็นช่วงแสวงหาผลประโยชน์ได้แบบสุดโต่งนะอะไร มีเข้ามาคุณคว้าได้หมดนะคะ ก็เรียกว่า เดือนนี้ต้องระวังมีปัญหากับคู่ครองในการตัดสินใจเรื่องการเงินการลงทุนควรศึกษาให้รอบคอบก่อนการลงทุนและอย่าไปเชื่อคู่ครองให้มากเพราะคู่ครองของคุณ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะ มันมาจาก ภพที่มันเสียหาย ความรักระวังความคิดที่ผิดศีลธรรมมันจะผุดขึ้นมาในใจนะของชาวราศีธนู คนที่มีคู่อาจมีอาการ คนที่เป็นพ่อม่ายนะเป็นแม่ม่ายนะ เกิดข้อคิดในใจแบบว่า เกิดจากการดวงคุณแข็งดวงคุณกินคู่ดวงคู่คุณอ่อน นะคะ คนที่มีครอบครัว เขาเรียกว่าเป็นช่วง ปากหวานเกินเหตุโกหกคู่ครองหรือประจบเอาใจคู่ครองเพราะหวัง ผลประโยชน์ใดๆ นะคะเขาเรียกอะไรอ่ะ ปากเป็นเอกเลขเป็นโทอันนี้พูดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเป็นเรื่องไม่ดีหรือเรื่องดีนะมันก็ขึ้นอยู่กับบริบทของ ชะตาชีวิตของชาวราศีธนูแต่ละคนนะคะว่า คู่ของคุณ ในดวงมีดาว พุธตำแหน่ง เสียหายหรือดีไหมหรือมีดาว พฤหัส ที่เป็นดาวประจำตัวของคุณอยู่ใน ตำแหน่งทักษาเป็นกาลกินีหรือเปล่าอันนี้เราต้องไปเช็คทักษะอีกเนาะสำหรับชาวราศีธนูแต่โดยรวมอะธนูอย่างที่บอกว่าเป็นราศีที่มีโชคลาภ อยู่แล้วนะคะยังไงก็ยังห่วงน้อยกว่าราศีอื่นๆนะ โชคลาภของคุณเนี่ยหลังวันที่25คุณอาจจะมีข่าวดีจากคนรอบข้างนะคะหรือจะได้โชคมาจากคนอื่นคนอื่นก็หมายว่า คนที่คุณไม่คาดคิดหรือเขาวางไปในหน้าขายของให้คุณคุณขายเองขายไม่ได้คุณต้องไปให้คนอื่นเขาขายให้อันนี้เขาเรียกว่าโชคลาภจากผู้อื่นหรือ คุณฝากคนอื่นซื้อลอตเตอรี่ เขาก็จะเอาเลขโชคเลขลาภมาให้คุณนะคะคุณทำบุญด้วยหนังสือสวดมนต์ของหวานถวายพระใส่บาตรถวายผ้าไตรจีวรพวกนี้จะเสริมให้ดาวพฤหัสที่เป็นดาวประจำตัวของคุณเนี่ยแข็งแรงเร็ว นะคะเพราะว่าเมื่อเดือนที่มันเป็นเดือนในอริแล้วอุปสรรคต่างๆที่มันเกิดขึ้นจะได้ลดน้อยถอยลงไปและเราจะได้ผ่านอุปสรรคไปได้โดยง่ายนะคะชาวราศีธนู ยังไงก็ตามบวกมากกว่าลบค่ะขอให้ซัมเมอร์นี้มีความสุขเที่ยวทะเลให้สนุกนะ และก็ไม่ประมาทขอบคุณค่ะบ๊ายบายขอบคุณที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้นะ